ก่อนหน้านี้ที่บอมจะแนะนำมาคือว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันอยู่ 25% ต่อปี มันถูกมาก สวัสดีครับเพื่อนๆ และคลิปนี้ปอมก็จะมาบอกว่าแอปเงินกู้ที่น่าเชื่อถือได้มากที่สุด และมีโอกาสกู้ได้จริงๆ มีแอปอะไรบ้าง และมาพร้อมวิธีตรวจสอบแอปพลิเคชันปลอมที่จะหลอกเอาเงินของคุณไป ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมจะขอแนะนำเป็นสินเชื่อของแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าเงิน Thunder นะครับ ลักษณะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็ซึ่งว่าแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ในเครือเดียวกับ SCB ก็คือธนาคารไทยพาณิชย์นั่นเอง ก็จาก ชื่อของธนาคารแล้วก็น่าจะไว้เนื้อเชื่อใจได้นะครับ ก็สามารถไป ยื่นกู้ยื่นข้อมูลสมัครได้โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องข้อมูลของตัวเองเนาะ ก็คือว่าแอปตัวนี้ก็จะให้วงเงินสูงสุดอยู่ที่ 50,000 บาท ดอกเบี้ยเนี่ยคือ 2.75% ต่อเดือน หรือไม่เกิน 33% ต่อปีนะครับ ก็ระยะเวลาการอนุมัติ 15 นาทีรู้ผลนะครับ ก็คือหลายๆคนอาจจะผ่าน หลายๆคนอาจจะได้ แล้วก็มีอีกบางกลุ่มที่กู้แล้วไม่ผ่านและไม่ได้ หรือบางคนอาจจะต้องรอ 1-2 วัน หรือบางคนอาจจะผ่านทันทีใน 15 นาทีนะฮะ ตามที่เขาแจ้งไว้ก็มีหลายๆกรณี และผู้ใช้งานนะครับต้องอายุ 17 ปีขึ้นไป ก็จะบอกว่า ก็สำหรับใครที่อยากจะกู้เงิน Thunder และมีบัญชีของ SCB เนี่ยแล้วเปิดบัญชีไว้แล้วมีอายุ 17 ปีขึ้นไปหรือ 18 ปี มีอาชีพ มีการงาน มีสลิปเงินเดือนก็มีปัญหาเดือดร้อนเรื่องเงินก็สามารถมาขอกู้สินเชื่อตัวนี้ได้อย่างปลอดภัยแน่นอนครับ และไปกันต่อที่แอปพลิเคชันตัวที่ 2 แอปพลิเคชันตัวที่ 2 ที่ผมจะขอแนะนำเป็นแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า 5 ให้มันนี่นะครับผมสำหรับใครที่ใช้ iOS จะไม่สามารถโหลดแอปพลิเคชันตัวนี้ได้นะฮะ และก็ใครที่ใช้พวกระบบ Android ทั้งหลาย ถ้าหากแอปพลิเคชันตัวนี้มาแล้วไม่สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ใน App Store ปอมก็ได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับ ซึ่งเป็นวิธีรวบรวมการดาวน์โหลดของคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือ Android ทั้งหลายแหล่ก็คือคลิปนี้เลยนะครับ สามารถคลิกลิงก์หรือ คลิปใต้วิดีโอนี้ผมได้ทิ้งลิงก์วิธีดาวน์โหลดแอป 5 ให้มันนี่ไว้เรียบร้อยแล้ว ก็คือว่า 5 ให้มันนี่ตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ในเครือเดียวกับของ SCB เหมือนกันนะครับ ถ้าลูกค้าที่เป็น ของไทยพาณิชย์อยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถไปยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ได้เลย ก็จะรู้ผล ไวแล้วก็อาจจะมีโอกาสได้รับอนุมัติไวกว่า ยื่นในแอปพลิเคชันโทรศัพท์มือถือด้วยนะครับ ถ้าหากลูกค้าเนี่ยมีบัญชีเดินธนาคารอยู่กับธนาคารกรุงไทย ธนาคารกสิกร ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารทหารไทย และธนาคารออมสินก็จะสามารถขอวงเงินเพิ่มขึ้นได้นะครับ เพราะทั้งหมด 5 ธนาคารที่ผมกล่าวไปนี้เนี่ยมันเป็นธนาคารที่เป็นพันธมิตรกันอยู่ ก็จะเพิ่มโอกาสให้ลูกค้าขอกู้เงินเพิ่มได้อีกนะฮะก็วงเงินสูงสุดสำหรับแอปพลิเคชันนี้ที่เขาจะให้นะครับก็คือ 100,000 บาท แล้วก็ดอกเบี้ยคือ 2.75% ต่อปี หรือไม่เกิน 33% ต่อปี ก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์ไม่ถูกไม่แพงจนเกินไปนะฮะก็เท่ากับเงิน Thunder ที่ปอมได้แจ้งไปก่อนหน้านี้นะฮะก็ระยะเวลาอนุมัติเนี่ยถ้าคุณผ่านแอปเนี่ย30 นาทีคุณจะรู้ผลอนุมัติว่าคุณผ่านหรือไม่ผ่าน ถ้าไม่ผ่านเนี่ยเขาก็จะแจ้งว่าอาจจะขออะไรเพิ่มนู่นนี่นั่น ก็ในส่วนตรงนี้สำหรับคนที่ผ่านและไม่ผ่านก็อยากจะให้ทำความเข้าใจนะครับว่าคุณอาจจะมีบางอย่างที่ผิดพลาดหรือไม่ครบตามต้องการของที่แอปพลิเคชันเขาต้องการ ก็ตรงนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้กับ ทางแอปพลิเคชันของ ห้าให้มันนี่ ได้เลยนะครับ และแอปที่ 3 ที่ปอมจะแนะนำนี้ก็คือแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่าป๋านะครับ ก็คือว่าเป็นบริษัทสินเชื่อที่ดูแลโดย J-Venture นะฮะ เป็นเจ้าของเดียวกับ J-Mart หรือเรียกง่ายๆก็คือผู้ให้บริการสินเชื่อของซิงเกอร์นะครับ ใครที่อายุสักประมาณ 30 บวกก็น่าจะรู้จักซิงเกอร์กันดีนะฮะ ก็สินเชื่อตัวนี้นะครับก็จะให้วงเงินสูงสุดอยู่ที่ 50,000 บาทนะครับ และดอกเบี้ยเนี่ยก็จะคิดเป็น 28% ต่อปี ซึ่งก็ไม่ได้แพงไปไม่ได้ถูกไปก็เป็นดอกเบี้ยที่อยู่ในเกณฑ์กำลังดีนะครับ แล้วก็ระยะเวลาในการอนุมัติก็คือ 30 นาทีนะครับ ผู้ใช้งานแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ต้องมีอายุขั้นต่ำนี่คือ 20 ปีขึ้นไปยาวไปจนถึง 60 ปีนะครับ แต่สำหรับแอปตัวนี้นะครับ ปอมยังไม่เคยทำรีวิว เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ปอมจะมาทำรีวิวขอยื่นกู้สินเชื่อตัวนี้นะครับ แล้วมาดูกันว่ามันจะใช้เวลารอ 30 นาทีจริงไหม ไปที่แอปพลิเคชันต่อไปได้เลยนะครับ แอปพลิเคชัน Line ตัวนี้เป็นของ Line BK เป็นแอปพลิเคชันที่ให้วงเงินและกู้ง่ายหลายคนผ่านกันเยอะนะครับ ก็ซึ่งกรอกข้อมูลละเอียดง่ายตัวนี้ปอมก็ได้ทำการสอนวิธีสมัครไว้แล้วนะครับ มันก็สมัครไม่ยากวิธีขอ statement ออนไลน์ปอมก็มี แล้วก็ วิธีการยื่นเรื่อง ต่างๆนานา ก็คือถ้าใครอยากดูคลิปนี้ปอมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลย ก็แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ให้วงเงินสูงมากๆเกือบ 1 ล้านบาท ก็คือวงเงินสูงสุดของเขานี่คือ 800,000 บาทนะครับ ที่ท่านจะยื่นกู้ได้ ก็คือดอกเบี้ยตัวนี้มันก็จะถูกสุดๆเลย ถูกกว่าใครเลยก่อนหน้านี้ที่บอมจะแนะนำมาคือว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันอยู่ 25% ต่อปี มันถูกมาก แล้วก็ระยะเวลาในการอนุมัติเนี่ยสำหรับใครที่ยื่นเรื่องหรือมี statement พร้อมมีเงินเดือนดีๆเนี่ย คือ 5-10 นาทีเนี่ยคุณรู้ผลทันทีเลยว่าคุณผ่านหรือไม่ผ่าน และถ้าคุณผ่านแล้วเนี่ยเขาก็จะบอกคุณอย่างละเอียดเลยว่าให้ไปทำยังไงที่ไหนยังไงแล้วกดเงินแบบไหนไปยืนยันตัวตนที่ไหนคือเขาระบอกละเอียดชัดเจน ก็ผู้ใช้งานจะใช้งานแอปพลิเคชันนี้ได้ก็ต้องมีอายุ 20-60 ปีเท่านั้นนะครับ และแอปพลิเคชันสุดท้ายที่ปอมจะขอแนะนำก็คือแอปพลิเคชัน Dolphin Money นะฮะเป็นแอปพลิเคชันของ KBank เหมือนกันเป็นของเครือธนาคารกสิกร ก็เป็นเครือเดียวกับของ Line BK นะครับ แต่มันเป็นคนละชื่อกัน แอปพลิเคชัน Dolphin ตัวนี้นะครับ เป็นแอปพลิเคชันกู้เงินสดพร้อมใช้นะครับ ที่จะอนุมัติไวที่สุดเลย 5 นาทีก็รู้แล้วนะครับ วงเงินสูงสุดเนี่ยเขาก็จะให้ 200,000 บาทนะครับ ก็สิ่งที่ต้องใช้เนี่ยก็คือสลิปเงินเดือนรายการเดินบัญชีหรือทวิต50นะครับ ส่วนเจ้าของกิจการก็เป็นใบประกอบกิจการ ก็ขอยื่นกู้ได้ในปี 2563 นะครับ และเรามาต่อกันที่วิธีเช็คแอปกู้เงินที่กู้ไม่ได้จริงๆ เราจะเช็คยังไงแล้วลักษณะมันเป็นยังไง ไปฟังกันพร้อมๆกันครับ1นะครับต้องดูว่าแอปนั้นเนี่ยมีค่าธรรมเนียมหรือค่าดำเนินเอกสารเนี่ยหรือว่ามีอากรสแตมป์เพิ่มหรือไม่แอปกู้เงินที่น่าเชื่อถือได้ส่วนใหญ่เนี่ยจะละเว้นค่าธรรมเนียมส่วนนี้นะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยเจอคนเรียกเก็บค่าอากรสแตมป์หรือค่าเอกสารเนี่ยโกงแน่นอนนะฮะและส่วนข้อที่2นะครับแอปกู้เงินที่น่าเชื่อถือได้เนี่ยอัตราดอกเบี้ยเนี่ยต้องอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นเกณฑ์ที่ดอกเบี้ยสูงสุดเนี่ย 2.75% ต่อเดือนหรือไม่เกิน 33% ต่อปี ถ้าดอกเบี้ยสูงเกินไปกว่านี้อาจจะเป็นแอปพลิเคชันที่เปิดมาหลอกเอาข้อมูลของคุณลูกค้าไปก็ได้นั่นเองนะครับ และส่วนข้อที่3นะในแอปเนี่ยเขาจะขอแค่ statement แล้วก็ชื่อในบัตรประชาชนของคุณ และถ้าหากว่าแอปไหนหรือสินเชื่อไหนขอมากกว่านี้เนี่ยอาจจะเข้าข่ายในเกณฑ์หลอกลวงได้นะครับ ไปที่ข้อที่4นะครับแอปกู้เงินที่น่าเชื่อถือได้เนี่ยเมื่อนำสำเนาบัตรประชาชนไปแล้วจะขอให้ผู้กู้เนี่ยลงชื่อด้วยลายเซ็นหรือสแกนลายนิ้วมือเท่านั้น จะไม่มีการขอให้เซ็นเอกสารเพิ่มเติมหรือสำรองใดๆนะครับแอปพลิเคชันนั้นก็คือเข้าข่ายโกงนะครับ ก็โปรดระวังกันไว้นะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับยังไม่มั่นใจนะครับว่าแอปนู่นนี่นั่นที่มีกันเต็มแอปพลิเคชันไปหมดเลยว่าแอปนี้จะปลอดภัยจริงไหมแอปนั้นจะปลอดภัยจริงไหมก็สามารถไปเช็คได้ที่เว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็คีย์ข้อมูลกันเลยเดี๋ยวคลิปหน้าปอมจะสอนวิธีเช็คว่าแอปนี้แอปนั้นแอปนู้นปลอดภัยจริงหรือไม่ก่อนที่คุณจะถูกหลอก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมเข้าไปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามAPom channel ไว้ด้วยนะครับ